สหรัฐอเมริกานะฮะรัฐมินนิโซตา นะครับมาดูตลาดม้งนะ ก็จะเป็น นะตลาดม้งนะครับ นี่อะไรนะ มะระขี้นกนะฮะ โหระพาตะกี้สวย อู้ นี่ฟักทองเขาหั่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูนะว่าเท่าไหร่ เขาปอกเรียบร้อยแล้ว นะครับผมฟัก5 ดอลก็โอเคครับผม นี่ซื้อไปแล้วเมื่อเช้านี้นะฮะ เมื่อวานนี้ นี่โหระพาไม่ใช่อะไรนะ โอ้ผักบุ้งเนี่ย5 ดอลนู่นละมั้ง ผักบุ้งยังมีอยู่นะน่าสนอยู่เดี๋ยวดูก่อน แกงเทโพพวกนี้ก็ไม่แน่อุ้ยนี่2 ดอลไม่แพง นะครับผมโหระพา นี่สะระแหน่น่าจะซื้อตัวนี้มันครบตรงนี้ก็เหมาะอยู่นะ นะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกนะครับผม เดินอีกรอบหนึ่งนะครับผม ของแบบนี้ก็คิดถึงเมืองไทยนะ เห็นแบบนี้ ก็พอมีนะฮะไม่ใช่มีทุกอย่างนะ นี่ กล้วยน้ำว้านะครับผมเห็นสะระแหน่อยู่ร้านนู้นสวย ส่วนไอ้นั่นเดี๋ยวดูอีกทีนะตะกี้เห็นอยู่ นะฮะผักแผ่วนะฮะหรือผักไผ่บ้านผมเรียกนะฮะ ภาษาไทยไม่รู้มันกันเรียกอะไร นะ อันนี้ก็ใช้ได้เนาะ นะครับครับผม ที่เห็นสวยผักแผ่วผักไผ่นะ สวยอันนี้หอมอันนี้ก็สวยอยู่นะ ตัวนี้โอ้ร้านนี้ละจบข่าวเลยเดี๋ยวมาซื้อร้านนี้ละฮัลโหล เดี๋ยวมาซื้อร้านนี้แหละครับผมรู้แล้วมันจะได้ซื้อที่เดียวเลยนะครับผม เห็นแล้ว อยากกินลาบนะพรุ่งนี้ฮะ กินลาบ ลาบหมูนะ ลาบหมู เห็นแล้วอยู่นู่นนะฮะ กำลังดูร้านพักพวกกันนะฮะซึ่งมาอุดหนุนเป็นประจำเป็นร้านสุดท้ายนะ ดูว่าแกมีอะไรแกแถมดีแล้วก็คุยดีเนาะคนเรานี่สำคัญนะ พริกอันนี้ไม่เคยเห็นนะ พริกเม็ดเล็กๆไม่เคยเห็นนะเล็กๆแบบนี้นะ เขาท่านี่นะพริกเล็กๆไม่รู้เป็นอะไร แบบนี้ก็ งงๆอยู่นะ เนี่ยเรารู้จักร้านนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ไม่รู้อะไรดี ไม่ค่อยมีอะไรอะแต่พริกนี่แปลกดีนะจากเอาไปปลูกเมืองไทยนะอะไรที่มันของแปลกนะ โอ้นี่2 ดอลก็ไม่แพงนะแกตัดออก น่ามาซื้อตรงนี้ป่ะ นะฮะเพราะว่าเขาปอกแล้วไง มันง่ายดีอ่ะอันนี้โหระพาเอ้ยอันเนี้ยสะระแหน่สวย เอ้เอาไงดี ใส่ซื้อคนละร้านแล้วมั้ง เห็นไหมอันเนี้ยไม่ได้เรื่องแล้วอันเนี้ย โหระพาร้านนั้นสวย เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ พวกทำลาบมันต้องมีนะฮะสะระแหน่กับไอเนี้ย นะฮะทางนู้นก็มีอะไรเยอะ นะฮะตลาดม้งสหรัฐอเมริกานะ หมดคลิปนี้เป็น Ep.2 แล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ย โอ้ ก็ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย นะครับ พวกนี้น่าจะกินลาบนะ <coughs> ผักบุ้งที่ไหนไม่รู้ตะเกียบสวยนะ แตงเนี่ยน่าเอามาซ่าแตง ใส่น้ำปูนะน่าสนใจเยอะเหมือนกัน นี่ก็สวยอยู่นะเนี่ยตัวเนี้ย นี่ก็ครบนี่ครบเท่าไหร่วะ นะครับผมนี่ร้านนี้รู้จักดี เคยมาซื้อบ่อยนะฮะ นี่เหมือนมะแขวงขม ไอ้เขาเรียกว่าอะไรมะเขือพวงขม โอเคเนาะ โอเคนะแค่